สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PT Reaction ซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้นะคะ เพลงที่เราจะมา React MV กันนั้นก็คือเป็นเพลงของ Girl Group วงหนึ่งของตึกดำนะคะ YG Entertainment นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งเดบิวต์ไปกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็สำหรับ BABYMONSTER ดึงดึงดึง ก็คือ MV ที่เราจะ React ในวันนี้ชื่อว่า BATTER UP ของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ วง BABYMONSTER แห่งตึก YG Entertainment นะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าในวงนั้นก็จะมีคนไทยเราทั้งหมด 2 คนก็คือน้องเคนนี่กับน้องแพรนะคะ ซึ่งในส่วนของ MV เนี่ย ก็พยายามหลบๆอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของ teaser หรือว่า photo ที่ปล่อยออกมาก็คือเราก็ดูอยู่เรื่อยๆเนาะก็เห็นแบบมีความแบบว่าโตขึ้นมากๆเลยหลังจากที่เราได้เคยดูในเรื่องของรายการ Survivor รายการที่เขาแบบค้นหากันว่าใครจะได้เดบิวต์ในนามของวง BABYMONSTER นะคะ ในวันนี้เราก็จะไปดูกันนะคะว่า MV Debut ของสาวๆ BABYMONSTER ในเพลง BATTER UP จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งในส่วนของ member ของวง BABYMONSTER นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 คนนะคะ ได้แก่ในส่วนของฮาริตะนะคะ น้องแพรของเรานั่นเอง แล้วก็เคนนี่นะคะ ชีต้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของรุกะนะคะอาสะเนาะ แล้วก็น้องฮารัมนะคะ ที่ได้มีการแบบเปลี่ยน stage name กันใหม่ล่าสุดก็คือในนามของเรมี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของโรล่านะคะ แล้วก็อาฮยอนเนาะ แต่ว่าในส่วนของการปล่อยเพลง BATTER UP มาเนี่ย ก็จะปล่อยมาในนามของสมาชิกทั้งหมด 6 คนนะคะ ที่ได้ร่วมแสดง MV เนาะ แต่ว่าใดๆก็ตามนะคะสำหรับเรานะคะ BABYMONSTER ก็ยังเป็นวงที่มีสมาชิกทั้งหมด 7 คน เนื่องจากว่าเราก็จะรอคอยไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเพลงที่จะปล่อยออกมาด้วยสมาชิกทั้งหมด 7 คนนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราก็จะไปดู MV กันสำหรับ MV BATTER UP ของสาวๆ BABYMONSTER นะคะ Rookie ใหม่ล่าสุดไฟแรงของเรานั่นเองนะคะ เพลงก็คือแบบ ฮิตติดชาร์ตกันเลยทีเดียวมาแรงอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางค่ายเองอาจจะยังไม่ได้มีการโปรโมทอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าก็ยังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย เราก็จะมาดูกันว่า โอเค ในส่วนของแบบเพลงเอยเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าสไตลิสต์ต่างๆของน้องทั้ง 6 คนสำหรับ BATTER UP จะเป็นยังไงนะคะ ไป เปิดมาแบบแดงมาก เคนนี่
Don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decisions. I'm talking you, you wanted to.
อุ๊ยโลล่าสวยมาก
어떻게 변할지 monster. Remember me,
ว้า
sting like a bee.
ยแซ่บเวอร์พาริตา
네 맘 빼고 다른 것은 원하지 않아.
เสียงฮารัมเสียงแบบเรมี่ก็คือแบบว่ามีความสะกด ว้ายเจนนี่น้ำแข็งลิซ่าเวอร์น้องโตแล้วว่ะทุกคน น้องแพรสวยมาก มีความแบบ rookie อะเนาะ มันก็จะมีความแบบนักเรียนนิดนึงสำหรับสไตลิสต์
히는 안 달려 never can stop. Rapping 시작 이게 shot. 비명은 함성이 될 거야 loud star press go one star 등장
ยูตะเท่มาก แรปเพลงก็คือนั่นแหละ มีความแบบฮิปฮอปสูงอู้ฉันชอบเสียงอาสาตอนแรปสุดๆไปเลยอะ มีความแบบเท่แซ่บว้ายชิกิต้าของเรานะคะ มีความแบบเป็นสาวอุ๊ยแซ่บอุ๊ยไฮไลท์สีชมพูโลล่ามีความแบบสาวสวยมากแบบราชินีแบบองค์หญิงอะอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้สวยมันมีกลิ่นอายความแบบเพลงยุคแรกๆของ YG อะ
So listen up, everybody. 소리 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Batter up, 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 up. Everybody, 소리 높여 move on.
มีความแบบว่า
We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰 어보자 어디든.
ฮิปฮอปเวอร์
Let me show you who we are. Better, better, better.
เออ จบละ ว้าย center ไปเลยจ้าชีด้า ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Batter Up ของ BABYMONSTER ถือว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วกันเนาะที่ เรารู้สึกว่า โอเค มันอาจจะเป็นสไตล์ของ YG ที่เป็นลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ สำหรับเราอะด้วยความที่เขาทำ MV ออกมา ในลักษณะที่แบบยังดูมีความแบบเป็นวัยรุ่นเนาะเออเป็นความแบบเป็นวัยรุ่น ตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้แบบมีความแบบ แซ่บหรือโตเป็นสาวมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่า น้องๆทุกคนก็คือมีความพัฒนาในเรื่องของความสวยอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์จนถึงเดบิวต์ก็คือสวยแบบมีสไตล์ที่แตกต่างกันมากๆสำหรับ BABYMONSTER แล้วก็สำหรับเราเนาะแล้วก็ในส่วนของแบบ MV หรือว่าในส่วนของ แนวเพลงอันนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องแบบติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะว่าเขาจะมาในแนวไหน แต่ว่าดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ BATTER Up เนี่ยมันจะออกแนวแบบฮิปฮอป ฮิปฮอปผสมผสม คล้ายๆแบบ จะว่าเป็น EDM ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความแบบเป็น YG ในยุคแรกๆอะรู้สึกว่ามันออกแนวแบบ ไปทางแบบว่าวงรุ่นพี่แล้วกันเนาะก็คือ 2NE1 มันรู้สึกอย่างนั้นเออสำหรับเราณตอนนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบว่าการ present ในเรื่องของแบบ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยก็คือสมวัยเนาะไม่ได้แบบว่าดูแบบฉูดฉาดหรือว่าอะไรมากจนเกินไป แต่ว่าด้วยความสวยของน้องๆเองนะคะ ก็จะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีเสน่ห์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเรารู้สึกภูมิใจมากสำหรับสาวๆ คนไทยตัวแทนคนไทยทั้งสองคนเนาะก็คือ ได้เห็นแบบน้อง เดบิวต์แล้วในวันนี้นะคะ แล้วก็ หวังว่าในอนาคตต่อๆไปน้องก็จะประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆอะถามว่าแบบทางค่ายอะก็อาจจะยังไม่ได้แบบโปรโมทอะไรออกมามากเนาะไม่ได้มีshowcase ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ แต่ ก็ยังได้รับ การตอบรับที่ดีนะคะ ในส่วนของ MV ตัวแรกที่ปล่อยมา แล้วก็ทุกๆคนทำออกมาได้ดีแล้วแหละเออเนาะ ซึ่งกระแสออนไลน์ก็นั่นแหละค่ะทุกคนมันเป็นโลกออนไลน์ มันก็จะมีทั้งแบบกระแสที่แบบอาจจะดูไม่ค่อยดีนัก หรือว่าแบบกระแสต่างๆ นานาที่มันอาจจะออกมาอะไรเงี้ยแต่เราว่าก็ถือว่าเป็น MV Debut ที่ทำออกมาได้ ดีมากๆนะคะสำหรับเราเนาะเพราะว่าด้วยความที่แบบ เด็กๆทุกคนอะยังมีความ ไม่ได้โตแบบว่าโอ้โฮ แซ่บเวอร์อะไรขนาดนั้นนะทุกคนยังมีความแบบ เป็น rookie อะยังมีความแบบเป็นวัยรุ่นอะ การที่น้องๆแสดงออกมาในลักษณะที่แบบว่าประมาณเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนแบบว่าเต็มที่กับมันมากๆเนาะยังไงก็ฝากติดตามนะคะสำหรับ วง BABYMONSTER ในเพลง BATTER Up แล้วก็เพลงอื่นๆที่น้องๆทำกันออกมานะคะ ก็เราก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวง BABYMONSTER ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขากลับมาครบ 7 คนดิฉันก็คือจะ กรี๊ดสุดเสียงไปเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ลากันไปก่อนสำหรับ PT Reaction ก็รอดูกันต่อๆไปนะว่าจะทำ React อะไรกันออกมา ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการ React ทุกอย่างมันจะเป็นการ React ที่ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเราก็อาจจะพูดผิดบ้าง พูดถูกบ้างหรือว่าอะไรก็ขออภัยมาด้วยนะคะ ถ้าใครมีอะไรจะพูดคุยหรือว่าแนะนำก็สามารถพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย